แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตจากกระทรวงศึกษาธิการจับตาโรงเรียนจ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาทเต็มจำนวนห้ามหักไว้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะศธ.จี้ต้นสังกัดสถานศึกษาทั้งรัฐและเอกชนกำชับโรงเรียนจ่ายเงินเยียวยาถึงมือนักเรียนผู้ปกครองเต็มจำนวน 2,000 บาท หลังพบบางโรงเรียนยังไม่จ่ายเงินบางโรงเรียนจ่ายไม่ครบนะคะล่าสุดนางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่ากระทรวงศึกษาธิการได้ติดตามการจ่ายเงินช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งสายสามัญศึกษาและสายอาชีพในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการคนละ 2,000 บาทตามโครงการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาเพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครองนักเรียนและนักศึกษาเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 พบโรงเรียนจ่ายเงินเยียวยาให้นักเรียนไม่ครบ 2,000 บาทนะคะ พบข้อมูลว่าขณะนี้มีสถานศึกษาบางแห่งทั้งในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพธ.สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.ยังไม่จ่ายเงินให้แก่ผู้ปกครองหรือหักเงินดังกล่าวไว้ส่วนหนึ่งโดยใช้เหตุผลต่างๆเช่นระบุว่าเป็นการหักค่าบำรุงการศึกษาหรือค่าธรรมเนียมการเรียนที่ผู้ปกครองค้างชำระสถานศึกษาไว้เป็นต้น เรื่องดังกล่าวไม่สามารถทำได้เนื่องจากการจ่ายเงินเยียวยานี้รัฐบาลและศธ.มีเจตนาให้เป็นการชดเชยค่าใช้จ่ายในการเรียนที่เพิ่มขึ้นในช่วงโควิด -19 เงินนี้ต้องถึงมือนักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองเต็มจำนวนเพื่อนำไปใช้ในความจำเป็นสถานศึกษาไม่มีสิทธิ์หักเงินไว้ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นกำชับโรงเรียนทุกแห่งต้องจ่ายเงินเยียวยานักเรียนให้ครบนะคะเมื่อทราบข้อมูลว่าสถานศึกษาบางแห่งยังไม่จ่ายเงินให้แก่ผู้ปกครองหรือมีการหักเงินส่วนหนึ่งไว้ดิฉันจึงได้ประชุมร่วมกับนายสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการนายอัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐ.และนายสุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการกรรมการการอาชีวศึกษากอศ.โดยได้กำชับให้สั่งการไปยังแต่ละส่วนราชการในสังกัดให้ดำเนินการตามหนังสือแนวปฏิบัติการจ่ายเงินตามโครงการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา เพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครองนักเรียนและนักศึกษารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะคะ กล่าว เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ได้มีหนังสือจากต้นสังกัด แจ้งไปยังสถานศึกษาก่อนหน้านี้อย่างเคร่งครัด รวมถึงดำเนินการจ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาทให้ถึงมือนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองเต็มจำนวนโดยเร็ว หากพบปัญหาการจ่ายเงิน ขอให้แจ้งสายด่วนที่ศธ. 1579 อัปเดตล่าสุดนะคะ ศธ.จับตาโรงเรียนจ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาทเต็มจำนวน ห้ามหักไว้